สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง ttpwithviolin ค่ะ กลับมาพบกับอันดาอีกครั้งนะคะ ในช่วงของ Metalk with ANDAMAN นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน อันดาค่ะจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนักฆ่าล่าเนื้อแห่ง CLEVELAND นั่นเองค่ะ โดยเรียกได้ว่าเป็นคดีฆาตกรรมที่น่ากลัวและสะเทือนขวัญมากๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ คดีแม่น้ำสีเลือดฆ่าแล้วเชือดเปื้อนหน้าประวัติศาสตร์ ในปีคริสตศักราช 1934 เมือง CLEVELAND รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ได้มีชาวบ้านคนหนึ่ง ได้พบศพหญิงนิรนามคนหนึ่งในทะเลสาบใกล้กับคิงเบอรีสภาพศพที่พบนั้นถูกตัดศีรษะ แขน ขา และลำตัวถูกตัดเป็นสองท่อน โดยที่ศีรษะและมือนั้นค้นหาไม่พบ โดยไม่มีผู้ใดทราบว่าศพนี้เป็นใคร นอกจากนี้สภาพศพโดยรอบยังไม่มีรอยเลือดแม้แต่น้อย ทั้งๆที่ศพนั้นถูกตัดเป็นท่อนๆ และศพเองนั้นก็มีลักษณะขาวซีด เพราะเลือดไหลออกจนหมด แสดงให้เห็นว่าผู้ตายนั้นถูกฆ่ามาจากที่อื่น และหั่นร่างจากที่อื่นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถึงกระนั้นยังได้มีการพบศพรายอื่นๆร่วมด้วย โดยคนส่วนใหญ่เชื่อว่า หญิงนิรนามที่ถูกพบเป็นศพนั้นคือเหยื่อของฆาตกรคิงเบอรี่รัน เหล่าหนังสือพิมพ์จึงเรียกเธอว่าสุภาพสตรีแห่งทะเลสาบ หรือเหยื่อหมายเลขศูนย์ เนื่องจากศพของเธอได้ถูกพบพร้อมกับเหยื่อรายอื่นๆ ถึงแม้ว่าศพที่1และศพที่2จะปรากฏขึ้นมาพร้อมๆกัน โดยศพแรกนั้นพบบนถนนเป็นศพไร้ศีรษะ แยกจากร่างที่เปลือยเปล่า พร้อมกับสวมถุงเท้าสีดำ และนอกจากนี้อวัยวะเพศยังได้ถูกตัดออก โดยถัดมาศพที่2อยู่ห่างจากศพแรกประมาณ2เมตร เป็นศพไร้ศีรษะเช่นเดียวกัน และถูกตัดอวัยวะเพศเหมือนกัน นอกจากนี้ในที่ใกล้ๆยังพบศีรษะที่ถูกฝังบนดินตื้นๆ และในส่วนของอวัยวะเพศนั้นถูกทิ้งราวกับเป็นขยะ จากการสืบสวนสอบสวนพบว่า ศพรายแรกที่พบชื่อ เอ็ดเวิร์ด เอ แอนดรัสซี เขาตายมาแล้วประมาณ 2-3 วัน โดยมีประวัติว่าเขาเป็นแมงดาที่เกาะผู้หญิงกิน และอีกศพตายมาแล้วประมาณ 2-3 อาทิตย์ แต่ไม่ทราบว่าผู้ตายนั้นเป็นใคร จากนั้นต่อมาก็ได้มีการพบศพรายที่ 3 ในระยะเวลาประมาณ 18 เดือน โดยพบศพในวันที่ 26 มกราคม คริสตศักราช 1936 ในบ้านเลขที่ 20 พบศพในสภาพอยู่ในตะกร้าและกระเป๋าใกล้กัน โดยในตะกร้านั้นได้บรรจุแขน ส่วนในกระเป๋าบรรจุท่อนล่างของผู้หญิง และต่อมาอีก2อาทิตย์ ก็ได้พบเข้ากับแขนอีกข้างรวมไปถึงขา โดยได้ถูกทิ้งไว้ใกล้กัน จากการตรวจสอบรอยนิ้วมือพบว่าเป็นของโสเภณีขี้เมาชื่อฟลอเรนซ์ ซอดีโพลิโล แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีผู้เชื่อมโยงว่าเหตุที่เกิดขึ้นนี้นั้นเป็นฝีมือของฆาตกรคนเดียวกันในตอนแรกคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนี้แทบไม่ได้อยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยแม้แต่น้อย โดยเฉพาะมือปราบอาชญากรรมผู้โด่งดัง นามว่าเอลิเนส ผู้ที่กำลังดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการรักษาความปลอดภัยของเมือง CLEVELAND เพราะเขามัวแต่ไปสนใจการปราบปรามคอร์รัปชันที่กำลังระบาดหนักอยู่ในขณะนั้นเสียมากกว่าและศพทุกรายจะปราศจากเลือด โดยคาดว่าหลังจากฆาตกรได้ทำการฆ่าเหยื่อเสร็จแล้ว คงทำความสะอาดศพ จึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นฝีมือของฆาตกรคนเดียวกัน แต่ถึงกระนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ยอมเชื่อ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ฆาตกรยังคงลอยนวลอยู่ และกำลังจ้องสังหารเหยื่อรายต่อไป เมื่อศพนิรนามรายที่ 5 ได้ปรากฏขึ้นเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงจะยอมรับว่ามีฆาตกรต่อเนื่องออกอาละวาดในเขตนี้ แต่การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าเซื่องซึมเช่นเดิม และในช่วงระยะเวลาเพียง2เดือน หลังจากพบศพรายที่ 5 ศพรายที่ 6 ก็ได้โผล่ขึ้นมา โดยศพรายนี้ก็เป็นศพนิรนามเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ สื่อมวลชนจึงเริ่มประโคมข่าวโดยนำเสนอให้ประชาชนชาวเมือง CLEVELAND ตื่นตัวและรับทราบถึงเหตุการณ์อันน่ากลัวนี้ จนทำให้ชาวเมืองนั้นเกิดความกลัวและวิตกกังวลว่าเหตุร้ายนั้นจะเกิดขึ้นกับครอบครัวหรือไม่ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เอลิเนสต้องเข้ามาช่วยคลี่คลายคดีนี้ เพราะเรื่องราวใหญ่โตเกินกว่าจะควบคุมได้ และภายในปีคริสตศักราช 1937 ได้มีการพบศพรายที่ 7 รายที่ 8 และศพรายที่ 9 โดยทั้ง 3 ศพนั้นเป็นศพนิรนามที่ไม่มีใครรู้ว่าที่มาของพวกเขาคือใครเช่นเคย จนกระทั่งดร.ซามูเอล เกอร์เบอร์ ผู้ที่มีความรู้ในด้านการชันสูตรศพ ได้ให้ความเห็นที่มีประโยชน์ว่าฆาตกรต้องเป็นพวก one man show โดยจะลงมือทำเพียงแค่คนเดียว และรูปร่างต้องใหญ่โตแข็งแรงจนสามารถแบกศพไปทิ้งในระยะทางไกลๆได้ อีกทั้งยังต้องมีความรู้ในเรื่องของกายวิภาคและการผ่าศพเป็นอย่างดี และที่สำคัญที่สุดคือฆาตกรต้องอยู่ในเขตคิงเบอรี่รันอย่างแน่นอน แต่การที่ฆาตกรหั่นศพเป็น2ท่อน และตัดศีรษะรวมทั้งแขนขาออกนั้น ก็เพื่อจะได้สะดวกในการนำไปทิ้ง และยังป้องกันการสืบหาว่าเหยื่อรายนั้นเป็นใคร เมื่อได้ข้อสรุปดังนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงพุ่งเป้า กลุ่มต้องสงสัยคือกลุ่มศัลยแพทย์ นักศึกษาแพทย์ รวมทั้งบุรุษพยาบาล รวมไปถึงดร.แฟรงค์ อีสวินีโดยการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมและคุณสมบัติที่ใกล้เคียงพบว่าด็อกเตอร์เป็นบุคคลต้องสงสัยที่สุด โดยมีประวัติและพฤติกรรมที่เข้าข่ายน่าสงสัยเป็นอย่างมาก ดร.แฟรงค์เขาเกิดและเติบโตในเขตคิงเบอรี่รัน และเป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่โต แข็งแรงกำยำ โดยเขามีปัญหาการติดสุราเรื้อรังอย่างหนัก หลังจากที่เขาแต่งงานกับภรรยา เขามักจะมีอารมณ์ที่รุนแรงและด้วยปัญหาเหล่านี้เองทำให้เขาต้องแยกทางกับภรรยา และนอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าเขาเป็นพวกรักร่วมเพศ จนกระทั่งได้สูญเสียหน้าที่การงานในการบริหารของโรงพยาบาลไป ในปีคริสตศักราช 1934 และด้วยเหตุนี้ทำให้ความกดดันของด็อกเตอร์เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นจนถึงขีดสุด ซึ่งเป็นช่วงการปรากฏตัวของสุภาพสตรีแห่งทะเลสาบอย่างพอดิบพอดี เมื่อเป็นเช่นนี้เหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดีใจที่จะได้ถึงคราวปิดคดีนี้ลงเสียที แต่หารู้ไม่ว่าด็อกเตอร์นั้น ได้มีหลักฐานว่าในช่วงเวลาที่เกิดคดีเหล่านั้น เขามักเดินทางออกนอกเมือง CLEVELAND และอยู่ในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกแซนตัสกี้เพื่อบำบัดอาการติดสุราเรื้อรังอยู่เสมอ ดูเผินๆ เหมือนว่าด็อกเตอร์จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ แต่ผู้กองเดวิสคาร์เลสกลับติดใจในคดีและเหตุการณ์ต่างๆ ถึงกับลงทุนไปสืบหาข้อมูลในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกแซนตัสกี้ และได้พบข้อเท็จจริงที่ว่าแท้จริงแล้วดร.แฟรงค์ไม่ได้อยู่ในความเข้มงวดของแพทย์ที่ดูแลสักเท่าไหร่นัก โดยค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ที่เขาจะเดินทางโดยรถหรือรถไฟเพื่อไปสังหารเหยื่อและกลับมาที่โรงพยาบาล และก็เป็นจริงได้ว่าถ้าเกิดว่าดร.แฟรงค์หายตัวไปเมื่อไหร่ มักจะมีการพบศพเหยื่อเกิดขึ้นเสมอ แต่ความจริงก็ต้องสะดุดลงอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะมีหลักฐาน แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรกับด็อกเตอร์ได้ เนื่องจากเขาเป็นญาติกับสมาชิกสภาคองเกรส มาร์ติน แอลสวีนี นักการเมืองฝีปากกล้า ผู้มีอำนาจมากในการเมืองท้องถิ่นของพรรคเดโมแครต ซึ่งมักเป็นไม้เบื่อไม้เมากับแอเลเนสอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งศพที่ 10 ได้ปรากฏตัวขึ้น แต่จนแล้วจนรอด เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องด็อกเตอร์ ได้แต่ส่งคนตามไปสะกดรอยตามเขาแต่เพียงเท่านั้น แต่ด็อกเตอร์นั้นก็ฉลาดมาก หรือเรียกได้ว่าฉลาดเป็นกรด เขาสามารถหลบหนีการสะกดรอยตามของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อย่างเสมอ ในกลางปีคริสตศักราช 1938 เมือง CLEVELAND ก็ได้เกิดความปั่นป่วนกระอักกระอ่วนและวิตกกังวลเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อมีการพบซากศพเหยื่อรายที่ 11 และ 12 แต่ตำรวจก็ไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือของฆาตกรคิงเบอรี่รัน เพราะรูปแบบของศพที่นำมาทิ้งและสถานที่ทิ้งศพนั้นแตกต่างไปจากเดิม อย่างเห็นได้ชัดว่าเป็นฝีมือของพวกเลียนแบบ แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับการที่ประชาชนต่างพากันเชื่อว่าสองศพนี้คือเหยื่อของฆาตกรคิงเบอรี่ ความกดดันทั้งจากประชาชน หนังสือพิมพ์ และการเมืองบีบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องหาทางยุติคดีสะเทือนขวัญนนี้โดยเร็วที่สุด และทางเลือกสุดท้ายคือ การสืบสวนผู้ต้องสงสัยที่เขาไม่อยากแตะต้อง นั่นคือดร.แฟรงค์ อี สวีนีและหากว่าถ้าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา นั่นคือตำแหน่งและหน้าที่การงานของพวกเขาจะต้องถึงจุดจบ แต่พวกเขาคาดไม่ถึงว่านี่คือจุดเริ่มต้นของคดีโดเลซาน คดีที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องตายโดยไม่มีความผิด การสืบสวนนั้นได้ทำการอย่างลับสุดยอด ภายในห้องสุดหรูของโรงแรม โดยมีผู้ร่วมสอบสวนเพียง 4 คนเท่านั้น คือ แอลิเนส ดร.โรยัส กอตแมน จิตแพทย์ประจำศาล ผู้กองเดวิส คาวเลส และดร.เลโอนาร์ด คิลเลอร์ ผู้ประดิษฐ์เครื่องจับเท็จที่ลงทุนเดินทางมาจากชิคาโก พร้อมกับเครื่องมือตามคำขอของแอลิเนส แต่ทั้งหมดต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดและกิริยา เพื่อไม่ให้ระคายเคืองแก่ตัวดร.แฟรงค์ เพราะเมื่อใดที่เขาไม่พอใจ เขาอาจจะไปฟ้องสส.สวีนีได้ และเมื่อเป็นเช่นนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จบลง ผลการสอบสวนดร.แฟรงค์ปรากฏออกมาว่าเขาฉลาดมากโดยสามารถตอบคำถามหลอกล่อ ราวกับเตรียมตัวมาพร้อมอย่างเสร็จสรรพ แถมยังถามหลอกล่อกลับกับคนถามอีก ดังนั้นเอลิเนสจึงตัดสินใจใช้เครื่องจับเท็จ โดยผลปรากฏว่าดร.แฟรงค์คือฆาตกร แต่ถึงกระนั้นดร.แฟรงค์กลับไม่แสดงอาการสะทกสะท้าน ซ้ำยังท้าทายให้หาหลักฐานมาเอาผิดกับเขาอีกต่างหาก แน่นอนว่านี่คือจุดอ่อนของการสืบสวนคดีนี้ พวกเขาไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นที่จะสามารถมัดตัวดร.แฟรงค์ได้ ซ้ำยังมีอิทธิพลของสสอีก จนในที่สุดก็ทำได้เพียงแค่ปล่อยตัวเขาออกไป และส่งคนสะกดรอยตามเขาต่อเพียงเท่านั้น เรียกได้อย่างเต็มปากว่านี่คือความพ่ายแพ้ของเจ้าหน้าที่อย่างสิ้นเชิง โดยต่อมาดร.แฟรงก์ก็เข้าๆออกๆโรงพยาบาลอยู่หลายครั้ง และได้ย้ายไปรักษาตัวในโรงพยาบาลหลายแห่งในประเทศ จนกระทั่งเสียชีวิตในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเดตัน ในปีคริสตศักราช 1965 และได้ทิ้งปริศนาไว้ว่าเขาคือฆาตกรคิงเบอรี่รันหรือไม่ แต่ในช่วงที่เขาเข้าๆออกๆโรงพยาบาลอยู่นั้น ฆาตกรคิงเบอรี่รันก็ได้หยุดการอาละวาดลงไปโดยปริยายในปีคริสตศักราช 1938 ถึงแม้ว่าการฆาตกรรมจะยุติลง แต่การล่าตัวฆาตกรยังคงดำเนินต่อไป เพื่อหาผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้ ทางด้านสสมาร์ติน แอลสวีนีเมื่อรู้ว่าญาติของเขาคือผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในคดีฆาตกรรมคิงเบอรี่รัน จึงอยากจะป้องกันชื่อเสียงของเขาขึ้นมา จึงได้ให้ความร่วมมือกับนายอำเภอเขตคูยาโฮกา มาร์ติน แอลโอดอนเนล เพื่อดำเนินการเรื่องหนึ่ง คือหาแพะรับบาปในคดีนี้ และคนที่รับบทเป็นแพะรับบาปคนนั้นก็คือแรโดเลซาน เขาถูกบีบบังคับให้รับสารภาพ รวมทั้งยังมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จ เพื่อให้เชื่อว่าเขาคือฆาตกรที่ฆ่าโสเภณีขี้เมาโพลิสโล เหยื่อรายที่2ของฆาตกรคิงเบอรี่รัน จากนั้นก็ยัดเขาเข้าสู่ห้องขัง ก่อนที่พวกเจ้าหน้าที่ตำรวจเมือง CLEVELAND จะเข้ามามีส่วนยุ่งเกี่ยว แต่อย่างไรความจริงย่อมเป็นความจริง เพราะต่อมาได้มีการพิสูจน์ว่าพยานและหลักฐานที่สร้างขึ้นมานั้นเป็นเท็จ และตัวของโดเลซานเองนั้น ในตอนนั้นเขาก็ได้กลับคำให้การโดยอ้างว่าเขาได้ถูกบีบบังคับให้รับสารภาพในสิ่งที่เขาไม่ได้กระทำลงไปเลย และเมื่อแผนที่วางไว้ไม่เป็นไปตามแผน ทั้งสสและนายอำเภอจึงมีแผนสำรองเมื่อล้มเหลว ในเดือนสิงหาคมปีคริสตศักราช 1939 ได้มีผู้พบศพโดเลซานผูกคอตายในห้องขัง โดยไม่มีหลักฐานหรือสิ่งอื่นใดที่สามารถระบุได้ว่าเขาตัดสินใจฆ่าตัวตาย หรือถูกฆาตกรรมกันแน่ และคดีนี้ก็ได้จบลง ว่าเขาตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพราะทนแรงกดดันไม่ไหว ท่ามกลางความแคลงใจของบรรดาญาติและสาธารณชนที่คิดว่าเขาน่าจะถูกฆ่าปิดปาก และหลังจากนั้นเป็นต้นมาการสืบหาตัวฆาตกรก็ได้รับความสนใจน้อยลง จนกระทั่งเลิกราไปในที่สุด ทิ้งคดีฆาตกรรมนี้ให้คงอยู่ในแฟ้มประวัติอาชญากรรมที่ไขไม่ออกมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านสำหรับเรื่องราวของนักฆ่าล่าเนื้อแห่ง CLEVELAND ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าสะเทือนขวัญมากๆ แล้วก็สร้างความหวาดกลัววิตกกังวลนะคะในช่วงนั้นมากๆนะคะสำหรับอันดานะคะคิดว่าทุกท่านเนี่ยอาจจะพอคาดเดาสถานการณ์ หรือว่าอาจจะพอคาดเดาได้ว่าตัวของฆาตกรเนี่ยเป็นใคร เพราะว่ามันมีจังหวะจะโคนที่เฮ้ยตรงนี้มันน่าจะใช่นะ และตรงนี้มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะจับตัวฆาตกรได้ ก็ไม่ทราบว่าฆาตกรรายนี้เป็นใคร และที่น่าสงสารที่สุดในแฟ้มคดีนี้นะคะ ก็คือว่าแพะรับบาปนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ ที่ถูกจับเข้าคุกไปเพื่อรับโทษในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ และในท้ายที่สุดชีวิตของเขาก็ได้ปลิดชีวิตตัวเองลง ซึ่งเราก็ไม่ทราบได้เลยนะคะว่าเขาเนี่ยได้ทำการสังหารตนเองหรือว่ามีการฆ่าปิดปากเกิดขึ้น สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะก็สำหรับอันดาก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะเรื่องราวในครั้งหน้านะคะจะเป็นอย่างไรเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็ฝากติดตามรับชมใน EP หน้าด้วยค่ะสำหรับวันนี้อันดาก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ